ได้จ้ะ
เดี๋ยวจะพาไปเก็บลูกผ้าขี้ริ้วห่อทอง
นี่ไฟนี่หรือเอ้ย เปิดด้วยนะ
นี่ผักบุ้งก็ยังเหนียวนี่ โอ้เดี๋ยวเราชั่วด้วนนั่นแหละ
นี่นะคะ เรียกว่าผักขี้ริ้วผ้าขี้ริ้ว
เฮ้ยน้าต้ม
ผ้าขี้ริ้วห่อทองแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
นี่มาตรงนี้ทีนะ นี่นี่นี่มานี่ที
มันยังไม่สุก
นี่
นี่นี่
นี่มาตรงนี้ทีนะ เต้นหมาแต่ต้นอย่างนั้นต้นแมวเลย
นี่
นี่มาเลยนะ
ถ้าสุกก็จะเป็นแบบนี้
นี่
นี่เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง
เดี๋ยวตรงนั้นไม่เอาเลย
กำลังกล้าเลย
นี่
หมอกินไม่หมดแล้ว
เอาเป็นแต่เจ๊ยันมาเลย
นี่นะคะ
โอ้
ว้าว
นี่
โอ้ย
ตอนเอาดอกกุ้ม
โอ้โห
โอ้จัดไหนสิดอกกุ้มนี่
ข้างในเขาจะเป็น เม็ดเม็ด
โอ้
โอ้ยดอกกุ้มอยู่
นี่แหละเป็นหญ้าจริงไม่ได้ไม่ใช่หลังนี่เป็นหลัง
ไม่ได้เลย น้ำพริกสุดยอดเลย
อืมเจ้านำนำนำไปไอ้ลูกค้าเหมือนกันตัวช่วยเลย
อืมลูกค้าไม่ต้องห่วง ให้มาบูบักบูยามั้งไงน่ะ
อืม ตอนนี้มันพุดเบื่อแล้ว ให้กินไอ้ของธรรมชาติที่ไม่ใช่หญ้า กำกำเปรียวๆบนตั้งแต่นี้ก็ไปนะล้อมๆน้อยๆอ่ะ
งานเลย
รสชาติหวานหวานเปรี้ยวๆ
นั่นของไอ้อีสานบ่เจ้ามันของมันยากกับมันหยาบบ้านๆไป อีสานบ่เจ้า มีถ้าได้ตกลงกับมัน
นี่นะคะ ลูกของมัน
บดร้อย
ข้างในที่เป็นเม็ดเม็ดก็จะรสชาติหวานหวานเปรี้ยวๆ โอ้ย
นี่ของไหนวัดนี่อยู่เป็นเดโยเลยดีนะ เสียวหัวอยู่
นี่นะคะ
ลูกทงเลย
โอ้ยลาบเบิดกันหรือนะ ไม่ไม่มันเป็น ไม่มันตาบอดเลย
ถ้าเป็นลูกเขียวๆมันก็จะเปรี้ยวหน่อยแต่ถ้าพอเป็นลูกเหลืองๆมันก็จะเริ่มหวาน เต็มเลย นี่นะคะ นี่เป็นลูกเขียวๆ กินได้นะคะเนี่ย
มันเลย
ข้างในอันนี้ยังไม่สุก
เป็นเม็ดเลย
กินไม่ได้อันนี้ เล็กเกิน
ปรุงที่ไม่เจอน่ะ
เออพวกมึงอันช่วยอย่างไรคนก่อน กินอะไรกันเลย
ฮะ
กินอะไรกันเลย
กินได้เลยเม็ดเนี่ย
ฮะ
อย่าลองหาลูกเรื่องไงกิน
เอาว่ารู้เรื่องเรื่องไอ้กระต๊อกร็อกเนี่ย
มันเชื่อได้นะนะส้มกระทกลกอ่ะ
กระต๊อกร็อก
อะไรวะท้อง
ปลาไหลว่าท้องกันนั่นน่ะ
อ๋อผ่าบากิริวห่อทอง
มันนกชอบกินเนี่ยแต่ว่าจริงๆมันเป็นหญ้า
ไอ้ที่ก้อนเด็กๆก็น่าชอบ
อืม
แต่ตอนนี้เล็กเป็นยายก
กิน
เนี่ยไปตามนี่
ค่ะ
ยายเหม็นยา
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกกระทอกร็อก
กระทกลกนะคะหรือผ้าขี้ริ้วห่อทอง
อืม
ไม่โฟกัสเลย อืม เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการกินนะคะ
หวานหวานเปรี้ยวๆโอ้
อะค่ะ
โอ้ไม่ไหวเหมือนกันเดี๋ยวสบายมัน
รสชาติมันหวานหวานเปรี้ยว
สบายมันผมจะใส่ดันไม่ไหว
เอ๊ะมันก็ยังกินนมโน่อยู่ มันก็ยังกินนมโน่อยู่เลย นี่นะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายทำวิธีการกินนะคะคนกินไม่ยอมกินเอากินเร็ว
ไม่ไหวไม่ไหว
แกะ
โอ้นี่อย่าต้องโดดเลย
อ่า
อืมหวานอ่ะ อืมหวานเจ้าไป
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เลยอันนี้นะคะ แกะเอือก อืม
มึงแป๊บเดียวคราวนี้
ไม่เป็นแบบนี้ หวานหวาน
มันหวานเปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยวถ้าเป็นลูกที่สุกก็จะหวานฉ่ำ
นี่ไม้เลยเป็นเนี่ยมันเลย
ๆเออไอ้ยา
อืม เป็นแบบนี้
เสียข้องนะ
เดี๋ยวตำโตหนังเงี้ยถึง
นี่ต้องพาไปเจน้ำนึงครับเข้าไปมันถีบเข้ามา
อันนี้ยอดมัน
เสียได้เดี๋ยวตังค์เลยนะ
ตอนโน้รถช่วยกันนั่นน่ะ
อืมรถไหนต้นม้วนเนาะเมาเนาะ
ตายตอนเดียว
เออนั่นแหละนึ่ง
โอ้แต่